Amarinbooks พอดแคสต์
The Article เปิดโลกรับอาหารสมองและสาระดีๆ ที่คุณไม่ควรพลาด จากหนังสือในเครือ Amarinbooks
เรากินขนมปังเป็นอาหารเช้าตอนไหนนะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมครับว่าเราเริ่มกินขนมปังเป็นอาหารเช้ากันตั้งแต่เมื่อไหร่ สำหรับคนไทยการกินขนมปังเป็นอาหารเช้าอาจจะไม่ได้แพร่หลายหรือเป็นที่นิยมมากเท่าคนชาติตะวันตก แต่ถ้าให้มาย้อนดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็จะพบว่ามนุษย์กินขนมปังมาอย่างน้อยๆก็ 12,000 ปีมาแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มทำเกษตรกรรมด้วยซ้ำไป แต่ชนชาติที่เริ่มกินขนมปังเป็นอาหารเช้าจริงจังเลยคือชาวกรีก พบหลักฐานว่าชาวกรีกจะจุ่มขนมปังลงในไวน์ที่เจือจางด้วยน้ำแล้วกินเป็นอาหารเช้าเรียกว่า อาร์คราทิสมา ดังนั้นก็พอจะบอกได้ว่าอย่างน้อยที่สุดมนุษย์ก็กินขนมปังเป็นอาหารเช้ามาตั้งหลายพันปีมาแล้ว นอกจากนี้ยังมีบันทึกจากศตวรรษที่ 6 ของนักประวัติศาสตร์ชาวกันไลโรมันที่บอกว่าชาวนาและผู้ใช้แรงงานของฝรั่งเศสในยุคนั้นก็กินขนมปังจุ่มไวน์เป็นอาหารทุกเช้าเหมือนกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือวิธีกินอาหารแบบนี้ก็ยังแพร่หลายไปหาพระด้วยเพราะชาวนาจะมาขอให้พระอวยพรหรือเสกขนมปังให้ก่อน แล้วจะได้กินเป็นอาหารเช้าเพื่อเพิ่มพลังกายและใจ และทำให้ไม่ถูกปีศาจหรือมารมาผจญในเวลาทำงาน โดยเฉพาะเวลาข้ามแม่น้ำเพราะเชื่อกันว่าปีศาจแฝงตัวอยู่ในแม่น้ำตอนข้ามน้ำปีศาจจะทำลายสะพานจนทำให้วัวและเกวียนของตัวเองตกลงไปในน้ำ พระจึงติดการกินขนมปังเป็นอาหารเช้ามาด้วย ต่อมาในศตวรรษที่ 18 มีหลักฐานพบว่าคนยุโรปเริ่มกินขนมปังกับเนยเป็นอาหารเช้ากันทั่วไปแล้วก่อนหน้านั้นมีความเชื่อว่าการกินอาหารเช้าเป็นเรื่องของคนป่วยเด็กและผู้ใช้แรงงานเท่านั้นแม้ความเชื่อนี้ค่อยๆคลายตัวลง แต่ก็ยังถือว่าตอนเช้าไม่ควรกินอาหารที่หนักเกินไปอย่างเนื้อสัตว์เพราะจะทำให้เกิดผลเสียทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ เวลานึกถึงขนมปังเป็นอาหารเช้าหลายคนนึกถึงขนมปังปิ้งหรือโทสต์คำว่าโทสต์มาจากภาษาละตินว่าทอสตุสหมายถึงการทำให้แห้งด้วยความร้อน ชาวโรมันทำอย่างนี้มานานแล้วเพื่อยืดอายุของขนมปังเมื่อขนมปังเริ่มเก่าก็นำมาปิ้งใหม่ทำให้ขนมปังน่ากินขึ้น ขนมปังปิ้งจึงเดินทางจากชาวโรมันไปสู่ชาวยุโรปแต่ปรากฏว่าชาติที่นิยมกินขนมปังปิ้งมากที่สุดกลับเป็นชาวอังกฤษ และจะกินขนมปังปิ้งแบบปิ้งด้านเดียว ว่ากันว่าวิธีการแบบนี้เป็นวิธีโบราณที่ทำกันในโรงแรมหรูๆของอังกฤษด้วย ผู้ดีอังกฤษสมัยก่อนจะกินขนมปังแบบนี้ คือปิ้งให้เกรียมเพียงด้านเดียว แล้วทิ้งไว้ให้เย็นๆหน่อย ก่อนจะทาเนยหรือแยมลงไป เพราะสมัยก่อนการทำครัวลำบากกว่าปัจจุบันมาก กว่าจะปิ้งได้เกรียมทุกแผ่น อีกด้านหนึ่งก็เริ่มเย็นซะก่อนแล้ว คนอังกฤษก็เลยคุ้นกับการปิ้งขนมปังด้านเดียว จะเห็นว่าขนมปังในอาหารเช้ามีความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่ขนมปังจุ่มไวน์ของกรีก จนมาถึงการปิ้งของโรมัน แล้วแพร่หลายกลายมาเป็นต้นทานให้กับอาหารเช้าประเภทอบกรอบในปัจจุบัน ขนมปังในอาหารเช้าจึงไม่ใช่ของกินที่จะมองข้ามไปได้เลย และนี่คือเนื้อหาบางส่วนจากหนังสือมองโลกผ่านประวัติศาสตร์อาหารเช้า โตมร สุขปรีชาเขียน ทวีทัศน์ ทับทิมศรีอ่านครับ